นี้เราจะมาสอนหาความลับในแมป Brookhaven กัน ข้อที่หนึ่งนะครับผม นะให้เราเนี่ยขับรถจักรยานไปนะ นี่คือความลับที่หนึ่งใน Brookhaven นะ อย่าลืมเตรียมไฟฉายไปด้วย นี่นะคะผมจะเป็นห้องโถงลับ เนาะขนาดนี้เลย มันรู้สึกแหลกๆหน่อยอะ แต่ ความลับที่สองจะอยู่ที่โรงพยาบาล เนาะ ถ้าคลิปนี้หลอนก็กลับขอโทษด้วยนะครับ ความลับที่สองจะอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับผม นู่นเลย อย่าลืมเตรียมไฟฉายไปด้วยนะครับ นี่นะ ให้เรา เดินปีนขึ้นไปเลยอย่าลืมเตรียมไฟฉายไปด้วย นี่นะครับผมเป็นห้องลับนะ นี่มีกับชีและยาด้วยนะ เหมือนเป็นโรงพยาบาลร้างเลยแต่ ไม่ใช่นะเนี่ย คนนอนสลบนิ่งอยู่ด้วย เขาเคยเอาสถานที่นี้เคยเอามาแกล้งกัน ที่ปิดอยู่ก็คือห้องน้ำนะ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันเลยดีกว่า อันต่อไปจะอยู่ที่โรงพยาบาลเหมือนกันนะครับผม นี่ แล้วใครมาปิดไฟอะโถ่ย มืดหมดเลย เปิด โล่งใจสักที ให้เราเนี่ยมาตรงนี้เลย มาตรงอ่ะ มาตรงแบบ ห้องเอ็กซเรย์อ่ะ และให้เราปีนไปในด้านหลังแล้วก็นี่จะเจอกับห้องลับ แล้วทุกคนจะดูใต้โต๊ะเนี่ยมันจะมีปุ่มสีฟ้าๆให้กดเลย นี่เขาบอกว่าต้องให้แคปก่อนถ้าไม่แคปเดี๋ยวมือเราจะเป็นไฟแบบนี้เลย นะ โอเคสำหรับที่ต่อไปเดี๋ยว ถ้าผมมีเวลาว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาชวนเล่นกับเพื่อน โอเค ที่ต่อไปจะอยู่ ต้องขับเลยภูเขามาเลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมี Easter egg เยอะกว่านั้นอีกนะครับผมไม่ได้อยากหาเยอะกว่านั้นอีกเพราะว่า แบบบางอันทำได้บางอันก็ทำไม่ได้อะ นี่ Easter egg ที่สองค่ะ หุบเขาตรงนี้เลย ให้เข้าไปปุ๊บ นี่ จะเป็นหุบเขาเนาะ รู้สึกชวนขนลุกเนาะ ใครไม่อยากดูจริง นี่มันนี่เลยนะ ตามคลิปเขาบอก มันจะต้องเอา นี่นะครับผม Easter egg ต่อไปจะเป็น บ้านร้างนะ เขาเอาไว้แกล้งคนเยอะเพราะว่า เขาจะเปลี่ยนเป็นตัวสีดำ Easter egg ต่อไปนะครับผม จะอยู่ที่หลังโรงเรียนนะ ให้ขับขึ้นไป บนภูเขาเลย ตรงนั้นคอกม้านะครับ ไม่ต้องไปสนใจเนาะ ขึ้นไปเลยนะ ขึ้นไปตรงภูเขาสุดเลยนะครับผม ระหว่างรอก็จะเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ ก็คือผมจะลงคลิปสองคลิปต่อกันเลย ถ้าแบบคลิปมันช้าไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับ โดรน โดรนนะครับ นี่โดรน นี่สามารถขับขี่โดรนได้ เดี๋ยว นี่ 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 สามารถขับขี่โดรนได้นะ นี่สามารถขับขี่โดรนดูได้นี่ ก็เป็นยังไงกันบ้าง อันนี้ผมตั้งใจทำมามากพอสมควรแล้ว สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้ามันหลอนเกินไปก็กราบขอโทษด้วยนะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ See you again.